ช่วง Daily Expert
กลับมาสู่ช่วงที่ สาม ของเรานะคะกับช่วง Daily Expert ค่ะ ซึ่งในช่วงนี้เราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านนะคะหมุนเวียนสลับเปลี่ยนกันมาพูดคุยกันถึงสาระความรู้ในด้านต่างๆค่ะ และทุกๆวันอังคารนะคะเป็นคิวของสาระปัญญา ซึ่งแน่นอนเราก็จะมามีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัวยาที่ถูกต้องถูกวิธี ให้คุณผู้ชมใช้ยาได้อย่างถูกต้องถูกวิธีนั่นเองนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะมองข้ามความสำคัญตรงนี้ไป ใช้ยาบางตัวหรือรู้จักบางตัวเนี่ยแบบผิวเผิน รู้จักแบบผิดๆจนไปใช้แบบผิดๆจากสุดท้ายก็เลยส่งผลเสียมากกว่าจะเป็นผลดีกับร่างกายนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับตัวยาชนิดไหน ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วง Daily Expert
เมเฟนามิค แอซิดค่ะ พอดีปวดท้องประจำเดือนนะคะ ใช้บ่อยอะค่ะ เวลาปวดตัวปวดหัวอะไรก็ใช้อะค่ะ ก็อยากถามว่ายาตัวเนี้ยสามารถทานแทนลดอาการไข้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถทานยาตัวเนี้ยดักก่อนประจำเดือนจะมาได้ไหม เพื่อไม่ให้ปวดท้องอะค่ะ
อย่างที่บอกว่าวันนี้ก็มาพูดถึงตัวยาเมเฟนามิค แอซิดนั่นเองนะคะ ซึ่งน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยใน วี ที อาร์ ก็บอกว่าเอ๊ะสามารถทานยาตัวนี้ในการลดไข้หรือปวดหัวได้หรือเปล่า หรือว่าก่อนมีประจำเดือน สามารถที่จะดักทานดักไว้ก่อนที่จะมีประจำเดือน เพราะว่าเขาอาจจะมีการปวดท้องบ่อยๆ ทุกๆเดือนนั่นเองนะคะ เป็นวิธีที่ถูกต้องหรือไม่นะคะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบร่วมกันนะคะ กับผู้เชี่ยวชาญท่านนี้เลยนะคะ ขอต้อนรับนะคะเภสัชกรหญิงกุลวดี ชูชเอม งานเภสัชกรรมคลินิกฝ่ายเภสัชกรรมคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรามาพูดถึงตัวยาเมเฟนามิค แอซิด อันนี้อ่านออกเสียงถูกไหมคะ
ค่ะ อะถูกแล้วค่ะ
อ่านะคะซึ่งเขามีสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ยังไงบ้างคะจริงๆแล้ว
ค่ะก็คือสำหรับตัวยา เมเฟนามิค แอซิด นะคะ จะถูกจัดอยู่ในยากลุ่มต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะ หรือว่า
ค่ะ
ในทางการแพทย์อะค่ะเราจะเรียกสั้นๆว่า เอ็นเซด นะคะ ซึ่งยากลุ่มนี้ค่ะจะมีสรรพคุณในการบรรเทาอาการปวดนะคะ ที่มีระดับอาการปวดตั้งแต่ระดับรุนแรงน้อยจนถึงปานกลางนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสามารถบรรเทาอาการปวดได้เกือบทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นปวดศีรษะนะคะปวดฟันได้นะคะ
อืม ค่ะ
ปวดตัวนะคะ ปวดกระดูกปวดตามข้อ
ปวดกล้ามเนื้อได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ปวดกล้ามเนื้อด้วยนะคะ หรือใช้บรรเทาอาการปวดประจำเดือนนะคะ
อ๋อ
ใช่ แล้วยังสามารถใช้ลดไข้ได้ด้วยค่ะ
เรียกว่าเป็นยาบรรเทาปวดที่ครอบคลุม
อาใช่ค่ะ
เลยทีเดียวนะคะ แล้วเรื่องของกลไกการออกฤทธิ์ล่ะคะของการ เอ่อ ตัวยาเมเฟนามิค แอซิด ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็คือเวลาที่เราทานยาเมเฟนามิค แอซิด เข้าไปนะคะ เขาจะไปยับยั้งสารสื่อการอักเสบตัวหนึ่งในร่างกายค่ะเพราะว่าร่างกายเราอะค่ะ
อืมค่ะ
เมื่อไหร่ที่เกิดการบาดเจ็บหรือเกิดการอักเสบ เขาจะหลั่งสารออกมาตัวหนึ่ง สารตัวนี้ค่ะจะไปเหนี่ยวนำทำให้เกิดอาการปวดขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นยาเมเฟนามิค แอซิด ตัวนี้ค่ะ ก็เลยเข้าไปยับยั้งกระบวนการสร้างสารนี้ เพราะฉะนั้นถ้ากินเข้าไปืปุ๊บ
อ
เราก็จะหายปวดได้ค่ะ
ม ก็ใช้เวลาไม่นานด้วยอ๋อ
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วยาเมเฟนามิค แอซิด ตัวนี้เนี่ยค่ะ ในปัจจุบันนี้เรามีกี่รูปแบบที่นิยมใช้กันนะคะ
อืม ที่นิยมใช้จริงๆนะคะ หรือว่าหาซื้อได้ตามร้านยาเนี่ยค่ะ จะมีอยู่แค่รูปแบบเดียว ก็คือเป็นเมเฟนามิค
ค่ะ
แอซิด ขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม ในรูปแบบยาที่ออกฤทธิ์ทันทีค่ะ
ค่ะ นะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามัน เอ่อ ตัวยาเนี่ยครอบคลุมขนาดนี้แล้ว ผลข้างเคียงมีไหมคะสำหรับการใช้ยาตัวนี้ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
อา ผลข้างเคียงมีแน่นอนค่ะ ซึ่งผลข้างเคียงของยาเมเฟนามิค แอซิด เนี่ยค่ะ มีตั้งแต่ระดับรุนแรงน้อยไปจนถึงระดับรุนแรงเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดผลข้างเคียงเบื้องต้นนะคะ อย่างแรกเลยก็จะทำให้เกิดอาการระคายเคืองทางเดินอาหารได้ ไซ้ท้องนะคะ
ค่ะ
คลื่นไส้อาเจียนนะคะ
อืม
อาหารไม่ย่อยหรือว่าปวดแสบปวดร้อนท้องแต่ถ้าบางคนนะคะที่มีอาการผลข้างเคียงรุนแรงมากๆ
ค่ะ
บางคนถึงขั้นเกิดแผลในกระเพาะอาหารรวมไปถึงเกิดภาวะเลือดออกง่ายได้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
หรือบางคนนะคะมีภาวะตับไตวายก็มี
ค่ะ
นะคะ หรือจะทำให้เกิดภาวะหอบหืดก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้น
โอ้โฮ
ขึ้นอยู่กับปัจจัยตัวผู้ป่วยด้วยว่ามีโรคประจำตัวเดิมอะไรหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าซื้อยาด้วยความคุ้นชินเคยชิน ดังนั้นก็ต้องมีการดูตัวเองด้วยเหมือนกันตรวจสอบว่าตัวเองแพ้หรือว่ามีปัจจัยอะไรที่ส่งผลทำให้เราสามารถที่จะ
ถูกค่ะ ใช
ได้รับผลก่ระทบตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จาก วี ที อาร์ ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญคะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้น้องผู้หญิงเขาฝากคำถามไว้ว่า ถ้าเกิดว่าน้องเขามีอาการปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ เขาสามารถที่จะทานยาเมเฟนามิค แอซิด ตัวนี้เนี่ยเพื่อเป็นการลดไข้หรือบรรเทาปวดตัวนี้ได้หรือเปล่าคะ
สามารถใช้ได้นะคะสำหรับตัวยาเมเฟนามิค
อืม
แอซิด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการใช้ยาอยากให้ประเมินก่อนค่ะว่าสาเหตุคืออะไร
ค่ะ
แล้วก็ลักษณะอาการของทั้งไข้แล้วก็อาการปวดหัวเป็นอย่างไร เพราะว่าเงื่อนไขของการใช้ยาเมเฟนามิค แอซิด ก็ค่อนข้างมีความเฉพาะเจาะจงเหมือนกันค่ะ
อืมนะคะ อีกหนึ่งคำถามค่ะที่น้องเขาฝากไว้ก็คือน้องเขาจะเป็นคนที่เวลาเขามีประจำเดือนแล้วจะปวดท้องบ่อยๆทุกๆเดือนเลย เขาก็เลยกังวลว่ากลัวจะปวด ก็เลยอ่ะรู้แล้วละเนี่ยใกล้จะมาแล้วขอกินดักไว้ก่อนเลย
อือฮึ อืม
ขอกินยาตัวนี้ดักไว้เพื่อที่จะไม่ต้องปวดท้อง อันนี้ถูกต้องไหมคะ หรือทำได้ไหมคะ
อืมคือโดยปกติค่ะจะไม่แนะนำให้ทานยาเมเฟนามิค แอซิด เพื่อดักไว้ก่อนแต่ถ้าแต่สามารถกรณีที่สามารถทานได้คือผู้ป่วยคนนั้นจะต้องมีรอบเดือนที่ค่อนข้างตรงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาการปวดเนี่ยค่อนข้างรุนแรง
อืม ค่ะ
นะคะ รวมไปถึงเมื่อไหร่ที่มีอาการนำมาอย่างเงี้ยสามารถทานยาเมเฟนามิค แอซิด ได้เลย แต่เบื้องต้นจะไม่แนะนำให้ทานดักไว้ก่อน รอมีอาการนำมาก่อน
อืม ให้มีอาการนำรู้สึกว่าอ่ะเริ่มจะปวดแล้วอ่ะแล้วเราค่อยทาน
ถึงจะทาน เออใช่ค่ะ ใช
อันนั้นจะดีที่สุดนะคะสำหรับเรื่องของขนาดล่ะคะ
่ ใช่ค่ะ
ขนาดการรับประทานยาเมเฟนามิค แอซิด ตัวนี้เนี่ยที่เหมาะสมสำหรับแต่ละบุคคล เราควรจะทานปริมาณเท่าไหร่ถึงเหมาะสมคะ
ค่ะก็จะแนะนำให้ทานแค่หนึ่งเม็ดนะคะเป็นขนาดห้าร้อยมิลลิกรัมให้ทานหนึ่งเม็ดหนึ่งครั้งเวลามีอาการนะคะแล้วก็โดยทั่วไปแล้วอะค่ะถ้าเกิดอาการยังปวดต่อเนื่องอยู่ทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะจะแนะนำไม่ให้เกินสามเม็ดต่อวันนะคะเป็นขนาดสูงสุดที่แนะนำแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ อื ม ห้ามเกินสามเม็ดแล้วแต่ละเม็ด่นี่แต่ละเม็ดนี่คือเราจะมีการเว้นระยะ
ใช ห่างหกถึงแปดชั่วโมงได้ค่ะ
หกถึงแปด ชั่วโมงนั่นเองนะคะตะกี้เรามาพูดถึงสรรพคุณอะไรไปหมดแล้วนะคะเรามาพูดถึงข้อควรระวังกันบ้างดีกว่าสำหรับข้อควรระวังสำหรับการทานยาเมเฟนามิค
ใช่ค่ะ
แอซิดตัวนี้เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับถ้าเกิดท่านที่ได้ยาเมเฟนามิกมาแอซิดมารับประทานนะคะสิ่งแรกเลยก็คือควรยาควรทานยาตามขนาดที่กำหนดนะคะแล้วก็ควรปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นการทานหลังอาหารทันทีหรือว่ารับประทานยาเนี่ยให้ดื่มน้ำตามมากๆเพื่อลดอาการระคายเคืองกระเพาะอาหารนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
นอกจากนี้ยาเมเฟนามิค แอซิดอะค่ะก็ให้ควรควรทานเฉพาะเวลามีอาการเท่านั้น
ค่ะ
นะคะรวมไปถึงหากรับประทานยาไปแล้วสิ่งที่อยากฝากไว้ก็คือว่าหลังรับประทานยาให้สังเกตอาการผิดปกติที่อาจเกิดขึ้นได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นผื่นขึ้นนะคะแดงตามตัวหรือว่าอาการภาวะหายใจติดขัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเพราะว่าอาการแบบนี้ถ้าเกิดขึ้นก็อยากให้กลับมาพบแพทย์หรือเภสัชกรเพื่อปรับเปลี่ยนการรักษาให้ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ อื มนะคุณอาจจะมีผลข้างเคียงของการใช้ยานั่นเองนะคะสุดท้ายนี้อยากให้ผู้เชี่ยวชาญฝากถึงผู้ที่จำเป็นต้องรับประทานยาเมเฟนามิค
ใช่ค่ะ
แอซิดตัวนี้เนี่ยเป็นประจำประจำหน่อยค่ะเชิญฝากได้เลยค่ะ
ค่ะก็สำหรับยาเมเฟนามิค แอซิดนะคะถูกจัดเป็นยาในกลุ่มประเภทยาอันตรายเนื่องจากผลข้างเคียงที่กล่าวไปเบื้องต้นค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยอะค่ะก็อยากแนะนำว่าเวลาจะไปซื้อยานะคะอยากให้แจ้งประวัติแพ้ยาทุกครั้งนะคะเพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดการแพ้ยาซ้ำรวมถึงควรแจ้งโรคประจำตัวด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคไตโรคหัวใจหรือว่าโรคกระเพาะอาหารนะคะเพื่อพิจารณาการใช้ยาให้เหมาะสมรวมถึงโดยทั่วไปนะคะผู้หญิงมักจะชอบซื้อยานี้ไปใช้รักษาอาการปวดต่างๆนะคะ ควรนะคะควรแจ้งสภาวะการตั้งครรภ์ด้วยนะคะรวมถึงภาวะการให้นมบุตรนะคะเนื่องจากยาอาจจะเป็นพิษต่อเด็กในครรภ์ได้นะคะดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยแล้วนะคะควรปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรก่อนใช้ยาทุกครั้งเลยค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะก็คุณผู้ชมทราบแบบนี้แล้วนะคะก็จะต้องใช้ยาอย่างระมัดระวังแล้วก็ต้องมาทำความรู้จักกันยาอย่างถูกต้องถูกวิธีจะได้ส่งผลดีมากกว่าผลเสียนะคะหรือว่าถ้าอย่างนั้นง่ายๆเลยวิธีการชมรายการของเราสิคะกับ RAMA Square ทุกวันอังคารนะคะซึ่งเราจะมีตัวยาในแต่ละตัวยานะคะมาพูดคุยก็เรียกว่าให้ผู้ชมได้รู้จักกันอย่างถ่องแท้กันเลยทีเดียวค่ะวันนี้ทางรายการของเรานะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะเภสัชกรหญิงกุลกุลวดีค่ะชูชเอมงานเภสัชกรรมคลินิกฝ่ายเภสัชกรรมคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และนอกจากสุขภาพกายดีแล้วคุณผู้ชมสุขภาพจิตต้องดีด้วย วันนี้เราจะมาพูดคุยกันอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเป็นปัญหาเรื่องนี้ เรื่องของสมาธิสั้น ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคิดว่าตัวเองอาจจะมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคนี้หรือว่าคนในครอบครัวมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคนี้ เราจะมีวิธีการดูแลหรือว่าเตรียมตัวอย่างไรนะคะ ก็สามารถพูดคุยนะคะ แล้วก็โทรเข้ามาสอบถามกับอาจารย์หมอได้เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าอาจารย์หมอจะอยู่กับเราค่ะที่ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ และ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ในช่วงจิตคิดบวกค่ะ